ป่าเรืองแสงยามค่ำคืน คุณเคยลองจินตนาการถึงบรรยากาศยามค่ำคืนในป่าดูบ้างไหม ที่ทุกสิ่งรอบตัวเรืองแสงเบาๆ ราวกับดาวนับพันบนพื้นดิน แต่สิ่งนี้ไม่ได้อยู่แค่ในนิทานแฟนตาซีนะ เพราะมันเกิดขึ้นจริงในหลายป่าทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์พบว่าแสงวิเศษนี้มาจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ทั้งเห็ดเรืองแสงบนพื้นป่า และแพลงก์ตอนเรืองแสงในน้ำ เมื่อความมืดเข้าปกคลุม พวกมันก็จะปล่อยแสงสวยนี้ออกมา ราวกับธรรมชาติกำลังสร้างโชว์แสงไฟกลางคืนให้เราเห็น สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เล็กนิดเดียว แต่แสงที่พวกมันปล่อยสามารถส่องสว่างพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า ไบโอลูมิเนสซีน ไม่ใช่แค่สวยงาม มันยังช่วยป้องกันตัวเองจากศัตรู และสามารถใช้ล่อเหยื่อได้อีกด้วย และในบางคืน ทะเลบางแห่งในโลก ถ้าสังเกตจะเห็นว่าคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง ไม่ได้มีแค่แสงสะท้อนจากดวงดาว แต่มันเป็นแสงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่เรียกว่าแพลงก์ตอนเรืองแสง ทุกครั้งที่น้ำทะเลถูกรบกวน ไม่ว่าจะจากคลื่น เรือ หรือแม้แต่มือของเรา แพลงก์ตอนเหล่านี้จะปล่อยประกายสีฟ้าออกมาทันที ราวกับท้องทะเลกำลังตอบกลับแสงดาวบนฟ้า บางคืนที่เงียบสงัด คุณอาจเห็นฝั่งทะเลทั้งแนว ส่องประกายราวกับเกลียวคลื่นแห่งความฝัน ในมัลดีฟส์ ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ผู้คนเดินเท้าเปล่าบนชายหาด แล้วเห็นรอยเท้าของตัวเองเปล่งแสง เหมือนธรรมชาติฝากข้อความบางอย่างไว้ใต้ฝ่าเท้า นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Sea Sparkle แสงแห่งชีวิตที่บอบบาง แต่อีกมุมหนึ่งศิลปินและนักเดินทางกลับมองว่ามันคือลมหายใจของทะเล เพราะทุกจังหวะของคลื่นคือแสงที่ยังคงเต้นอยู่ และเมื่อเรามองดูมันนานพอ เราจะรู้ว่าความงดงามไม่จำเป็นต้องดัง ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต บางครั้งแค่ประกายเล็กๆในความมืด ก็เพียงพอที่จะปลุกหัวใจให้กลับมามีแสงอีกครั้ง นักวิจัยพบว่าการมองป่าเรืองแสงสามารถทำให้จิตใจสงบ คลายความเครียด และสร้างแรงบันดาลใจ นี่คือวิธีที่ธรรมชาติสอนเราให้เห็นคุณค่าของความสงบ และความงดงามที่ซ่อนอยู่แม้ในความมืด แต่ปรากฏการณ์นี้ก็เปราะบางมาก การบุกรุกป่า การใช้ไฟมากเกินไป หรือมลพิษทางแสง สามารถทำให้แสงวิเศษนี้หายไปได้ มันเป็นเครื่องย้ำเตือนเราว่า ความงดงามของโลกใบนี้ขึ้นอยู่กับการรักษาและเคารพธรรมชาติ ดังนั้น ป่าเรืองแสงไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มันเป็นข้อความจากโลกที่บอกให้เรารู้จักการใช้ชีวิตให้ช้าลงบ้างในบางเวลา และรู้จักที่จะสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว เพราะบางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดก็สามารถส่องแสงในหัวใจของเราให้สว่างขึ้นมาได้